ngngonly chanel ครับ คลิปนี้เป็นคลิปเกี่ยวกับการ รีวิว ทดสอบเปรียบเทียบ อะไรประมาณนั้นครับ กับเจ้าแบตเตอรี่ก้อนจิ๋วก้อนนี้มันเป็นที่พูดถึงอยู่สักพักหนึ่งนะครับว่ามัน กับเจ้าตัวหน้าฉลากของมันนะครับ ที่มันเขียนว่า 2,000 มิลลิแอมป์ 11.1 โวลต์ แล้วก็ค่า C เนี่ยอยู่ที่ 34 มันเลยมีข้อสงสัยว่ามันทำได้จริงเหรอ มันโม้หรือเปล่า มันเป็นอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะมา test ให้ดูครับ ทีนี้มาดูรูปร่างหน้าตาภายนอกมันก่อนนะครับ ขนาดความยาวอะไรต่างๆของมันประมาณ ยาวอยู่ที่ประมาณ 7 เซน ความกว้างนะ ความกว้างอยู่ที่ประมาณ 1.8 เซน 1.9 เซนประมาณนี้ ความหนาอยู่ที่ประมาณ 1.4 1.5 เซน สายไฟก็จะมีประมาณนี้ เส้นเล็กๆ แล้วก็พร้อมสายแพร 4 พอร์ต ผมจะทดสอบให้ดูนะครับว่าค่าต่างๆบนหน้าฉลากมันตรงไหม อย่างที่มันบอกว่า 11.1 โวลต์เนี่ย ก็คือ ถ้าโดยปกติเนี่ย 11.1 โวลต์ ตามภาษาชาวบ้านง่ายๆนะ เราจะบอกว่ามันคือแบตเตอรี่ 3 เซลล์ ถ้า 2 เซลล์ก็อยู่ที่ 7.4 โวลต์ ถ้า 1 เซลล์ก็จะเป็น 3.7 โวลต์ อะไรประมาณนั้น ทีนี้แล้วเราจะพิสูจน์ได้ยังไงครับว่ามันเป็น 11.1 โวลต์จริง ผมก็คงให้ดูจากสายไฟก่อน สายไฟ มันจะมีสายดำ1เส้นเป็นสายหลัก แล้วก็สายแพรอีก 2 3 นี่คือสายกระแส ที่เราเห็นกันอยู่ ถ้า 3 เซลล์ก็ต้องมี 3 เส้น เมื่อเทียบกับ 2 เซลล์แท้ๆนะครับ อันนี้คือ 7.4 โวลต์นะครับ 2 เซลล์ มันก็จะมีสายไฟเส้นสีดำ1เส้นเป็นเส้นหลัก แล้วก็เส้นกระแสอีก 2 เส้น แล้วถ้าเราไม่มั่นใจล่ะครับ เราจะวัดด้วยอะไรดี ผมก็ใช้เครื่องมือแบบง่ายๆที่ผมมีนะครับ ก็คือเจ้าตัว ไอ้ตัวนี้ controller ตัวนี้ เสียบปลั๊กดูเลย ดู total รวมตอนนี้ประสิทธิภาพไฟที่บรรจุอยู่ประมาณ 98% total รวม เซลล์ที่ 1 ฟ้องอยู่ว่า 4.17 เซลล์ที่ 2 4.17 เซลล์ที่ 3 4.18 total รวม โอเค แสดงว่าเรื่องนี้ใช้ได้ชัดเจนนะครับ 3 เซลล์จริงๆ แล้วทีนี้มาดู 2 เซลล์ แบตตัวนี้ชาร์จเต็มเหมือนกันครับ total รวมอยู่ที่ ประจุตอนนี้อยู่ที่ 93% เซลล์ที่ 1 4.12 เซลล์ที่ 2 4.13 แล้วก็มา total รวม โอเคมี 2 เซลล์จริง เพราะฉะนั้นครับเรื่องเซลล์หรือจำนวนโวลต์เนี่ยอันเนี้ยตัดไปได้เลยว่าโอเคเป็นไปตามฉลาก ต่อไปเดี๋ยวผมจะวัดปริมาณที่มันบอกนะครับว่าตัวนี้สามารถบรรจุไฟได้ถึง 2,000 มิลลิแอมป์ ผมจะเทียบกับเจ้าตัวนี้นะครับนี่ก็คือ 2,200 มิลลิแอมป์ก้อนใหญ่ ดูลักษณะกายภาพมันนะ ขนาดแตกต่างกันขนาดนี้ นี่ ขนาดแตกต่างกันถึงประมาณ 5-6 เท่าได้นะครับ มันจึงเป็นเรื่องที่น่าสงสัยเลยว่ามันจริงเหรอ
Nope.
เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูคร่าวๆครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะวัดประสิทธิภาพจำนวนความบรรจุไฟให้ดูนะครับว่าแบต2ก้อนนี้มีความแตกต่างกันยังไงกับ ก้อนแรก 2,200 มิลลิแอมป์ขนาดก้อนใหญ่ๆที่เราใช้กันปกตินะครับ ผมจะทดสอบโดยการลั่น auto เป็นจำนวนนานประมาณ2นาทีนะ แล้วมาวัดกระแสไฟที่เหลือดูว่าเหลือกี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็จะวัดความร้อนให้ดูด้วยว่ามันเกิดความร้อนมากแค่ไหนระหว่าง2ตัวนี้ โอเคเริ่มกันเลย 1 2 3โอเค ครบ2นาทีแล้วครับเดี๋ยวผมจะวัดความร้อนอุณหภูมิให้ดูนะครับวัดที่แบตเตอรี่ก่อน 35.3 สายไฟเนี่ยนิดนึง 35.1 คราวนี้วัดที่เสื้อเกียร์ที่กิบมอเตอร์ 55.3 40.1 52.8 ไว้ที 56.1 40.7 54.3 ความร้อนที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับทีนี้เดี๋ยวจะวัดปริมาณกระแสไฟนะครับว่ายังเหลือภายในแบตกี่เปอร์เซ็นต์ Total รวมอยู่ที่ 92% เซลล์ 1 4.2 เซลล์ 1 4.12 เซลล์ที่ 2 ก็ 4.12 เซลล์ที่ 3 ก็ 4.12 Total รวมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 92% โอเค ประมาณนี้ ต่อไปครับ ผมจะทดสอบกับเจ้าแบตตัวจิ๋วนะ เดี๋ยวก่อนทดสอบผมจะขอวัดอุณหภูมิทิ้งไว้ก่อน อุณหภูมิอยู่ที่ 37.1 โอเค 2 นาทีเหมือนกัน ดูเพื่อดูว่าปริมาณความจุเนี่ยลดลงไปมากน้อยแค่ไหนนะครับ เริ่มเลย 3 2 1โอเค 2 นาทีเท่าๆกัน เดี๋ยวมาลองวัดอุณหภูมิแบตเตอรี่ดูก่อน 39.4 ดูที่กิฟมอเตอร์สิ High งั้นปรับเป็น Surface นะครับ 57.4 53.6 39.3 55.0 53 โอเค ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับเจ้าแบตก้อนจิ๋วในการวัดปริมาตรพลังงานความร้อนที่เกิดขึ้นจากการใช้งาน ทีนี้เรามาดูเรื่องของประจุพลังงานที่ยังเหลืออยู่ภายในแบต Total รวมบอกอยู่ที่ 66% เซลล์ที่ 1 เหลืออยู่ 3.92 เซลล์ที่ 2 3.92 เซลล์ที่ 3 3.94 พลังงานโดยรวมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 65-67% นะครับแต่ละเซลล์ ต่อไปครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบค่า C ของมันนะครับ ค่า C ก็คือตัวนี้ มันบอกอยู่ที่ว่า 30C ทีนี้ผมจะวัดเทียบง่ายๆกับเจ้าแบตก้อนนี้ครับ แบตก้อนนี้ 1,000 มิลลิแอมป์แล้วก็มีค่า C ที่ตรงกัน 30C เหมือนกัน แล้วทีนี้เราจะดูยังไงเบื้องต้นว่ามัน 30C แท้ อันนี้ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ มาดู 30C แบตตัวจิ๋วก่อน นี่คือเส้นสายไฟที่มันมีให้นะ ขนาดแค่นี้ ความหนาของเส้นสายไฟสีดำนี่นะ อยู่ที่ประมาณ 1.5 มิล นี่คือขนาดสายไฟ 30C และนี่คือขนาดเส้นสายไฟ 30C ของก้อนใหญ่ธรรมดา ความหนาอยู่ที่ 3.4 มิล 3.3 3.4 ประมาณนี้ ค่า C คืออะไร สำหรับผมอาจจะไม่แม่นไม่แน่นมากนะครับ เรื่องพื้นฐานพวกนี้ สำหรับผมค่า C คิดว่าเป็นพวกค่าการจ่ายกระแสไฟ ยิ่งค่า C สูงก็สามารถจ่ายกระแสไฟได้มากอะไรประมาณนั้น ผมอนุมานเอาตามนี้เอาง่ายๆ ผิดถูกช่างมัน ต่อไปแล้วเราจะวัดยังไงกับค่า C ว่ามันจริงหรือเท็จ เดี๋ยวผมจะทดสอบกับจำนวน rate ball นะครับ ถ้าเป็นไปตามที่ผมพูดจริง rate ball ตัวนี้ 30C จะต้องได้ค่า rate ball ที่ 30C เหมือนกัน ตัวนี้อาจจะคาดเคลื่อนไปนิดนึงกับปริมาตรแอมป์อันนี้มัน 1,000 แอมป์อันนี้มัน 2,000 แอมป์แต่เรา test ได้เบื้องต้นแล้วนะว่าการเก็บประจุไฟเนี่ยได้ประมาณเท่าไหร่ แตกต่างกับเจ้าตัวก้อนใหญ่ แล้วก็อีกอย่างนะครับ ผมจะเทียบกับเจ้าแบตตัวนี้ที่เป็น 2 เซลล์ 2 เซลล์นะ แต่ตัวนี้ 3 เซลล์ มาดูว่าค่า rate ball ให้แตกต่างกันมากแค่ไหน รอบแรกนะครับ ผมจะวัดกับเจ้าแบตตัวนี้ก่อนนะครับ 30C 1,000 มิลลิแอมป์ก้อนใหญ่ semi นะ semi ก่อน วัดด้วยลูก 02 ทุกครั้งนะครับ โอเค auto rate ball อยู่ที่ 26.5 นะครับ ครั้งที่2นะครับ ผมจะวัดด้วยแบตจิ๋วนะ ก็คือเจ้าตัวนี้ครับ 2,000 มิลลิแอมป์ 34 semi ก่อน auto rate ball อยู่ที่ 23 ต่อไปครับ ผมจะวัดด้วยตัวนี้นะครับ นี่คือแบต2เซลล์นะครับ ขนาดความจุประมาณ 1,000 มิลลิแอมป์ค่า C อยู่ที่ประมาณ 20-40 C นะครับ แต่เป็น 2 เซลล์นะ อุปกรณ์ที่ใช้ทดสอบนะครับ เป็นเกียร์ Aries มันสามารถปรับโวลต์ปรับ ค่าที่บอร์ด ตอนนี้ผมปรับมาเป็น 2 เซลล์ตามสเปคของเกียร์แล้วนะ แล้วมาดูว่า rate ball จะต่างกับ 3 เซลล์จริงๆ หรือ 4 หรืออะไรก็ตาม semi ก่อนนะครับ auto 14.8 14.7 14.6 โอเค ก็จะประมาณนี้สำหรับ 3 เซลล์และ 2 เซลล์ โอเคครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับผลการทดลองนะ กับเจ้าแบต ตัวจิ๋วนี้นะครับ 2,000 มิลลิแอมป์ 11.1 โวลต์ 30 C ค่ามิลลิแอมป์ที่ให้มาตามหน้าฉลากอาจจะไม่ตรง ดูได้จากอะไรครับ ดูได้จากที่ผมวัด การยิงการลั่น auto 2 นาทีนะ ปริมาตรของความจุแบตหายไปแตกต่างกันอย่างชัดเจน ส่วนจำนวนโวลต์นะครับ 11.1 โวลต์เนี่ยเป็นไปตามฉลากจริง ดูได้จากสายไฟจำนวนที่เราคำดูก็ได้ มันจะมีเซลล์อยู่ 3 เซลล์จริง แล้วก็วัดจากเครื่องก็จริงอย่างที่เครื่องบอกว่ามันเป็น 3 เซลล์ ส่วนจำนวน C เห็นว่าค่อนข้างจะตรงนะครับ 30 C จริง เทียบกับแบตก้อนนี้ครับ ก้อนนี้ซึ่งเป็นแบตก้อนใหญ่และ 30 C ทำไมถึงต้องวัดด้วย rate ball rate ball มันจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างชัดเจนและค่อนข้างวัดได้ง่ายนะครับ จะเห็นว่านะครับปริมาณแอมป์กับปริมาณแอมป์ตัวนี้ไม่เท่ากัน ตัวนี้มัน 2,000 ตัวนี้มัน 1,000 ถ้าเราเอาจำนวน 2,000 เนี่ยเท่ากับตีหารด้วยพันนะ มันเท่ากับ 2 2 ไปคูณ 30 เนี่ยได้ประมาณเท่าไหร่ไปลองทดกันเองนะครับ จะได้ออกมาเป็นปริมาณแอมป์ ส่วนอันเนี้ย 1,000 แล้วก็ 1 ไปคูณ 30 เนี่ยก็ได้ออกมาเป็นปริมาณแอมป์ มันก็เลยจะพอสังเกตได้ว่า โอเคฉลากในเรื่องของ C เนี่ยค่อนข้างตรงค่อนข้างใกล้เคียง โดยยืนยันจากจำนวน rate ball ที่อุปกรณ์ตัวนี้ทำได้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ผมใช้ประจำนะไส้ในอ่ะนั่นคือเกียร์ RS เกียร์ RS แล้วก็ที่ผมใช้วัดนะครับก็จะเป็นเซตไว้สำหรับ 3 เซลล์ก็คือคู่นี้ แล้วก็ปรับแต่งเกียร์จูนใหม่ให้เป็น 2 เซลล์เพื่อใช้วัดก้อนนี้ พอวัดปุ๊บความแตกต่างจะเห็นได้ชัดเลยว่าจำนวน rate ball ที่ให้เนี่ย3เซลล์กับ2เซลล์จะแตกต่างกัน อันนี้ 20 กว่าใช่ไหมอันนี้จะอยู่ 10 กว่านิดๆ เพราะฉะนั้น rate ค่า C นะครับตามหน้าฉลากเนี่ยผมว่าเป็นไปตามจริง ประมาณนี้แหละเอาค่า 2,000 เนี่ยไปคูณกับนี่นี่นั่นโน่นนี่นั่นโน่ตามคณิตศาสตร์นู่นนี่นั่นตามสูตรนะก็ว่ากันไปครับ ผลการทดลองนะครับ มันอาจจะไม่ใช่มาตรฐานนู่นนี่นั่นระดับสูงต้องมีเครื่องวัดเครื่องอะไรนะมากมายนะครับ แต่ว่าในการทดลองพื้นฐานที่ผมทำให้ดูเนี่ย ผมว่าก็น่าจะพอชี้ให้ดูว่าอะไรไปทางไหน อะไร ถูกหรือผิดอะไรน่าจะคลาดเคลื่อน ก็จะประมาณนี้ครับ สรุปปิดท้ายให้มันจบๆนะครับ พูดถึงเรื่องราคาเลยแล้วกัน ราคาตอนที่ผมสั่งซื้อตอนนั้นเนี่ยอยู่ที่ก้อนละ 250 บาท ผมสั่งทางอาลีนะ หรือถ้าใครสนใจอยากได้นะครับ ก็ลองไป search Google ลองพิมพ์ดู 2,000 มิลลิแอม 34 ใน Google ครับ เดี๋ยวมันจะขึ้นมาให้คุณเลือกเลยเยอะแยะเลย จะมีทั้งใน Shopee และ Lazada เลือกใช้กันตามถนัดครับ ส่วนในตลาดตอนนี้ใครจะขายกันราคาเท่าไหร่ อันนั้นเรื่องของคุณ ส่วนใครที่อยากได้ราคานี้ก็ไปเลือกทางของคุณซะ คุณจะไปสั่งเองอะไรจะสั่งทางไหนก็ได้ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับการทดสอบ หวังว่าคงได้ประโยชน์และก็น่าจะมีคำตอบในใจนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องนะครับ จะได้มีคลิปอะไรแปลกๆใหม่ๆมันหรือเปล่าไม่รู้หรือเปล่า มีสาระไหมก็ไม่ทราบอ้ออีกเรื่องหนึ่งครับ เรื่องที่อยากจะฝากไว้ก็คือขนาดแหละ ขนาดที่มันเล็กมาก แล้วก็ เรื่องของสายไฟนะ สายไฟตัวนี้มันค่อนข้างที่จะเล็ก และพอเราใช้หนักๆเนี่ยค่อนข้างจะมีความร้อนอย่างที่ทดลองให้ดูนะครับ ก็เป็นไปตามนี้ง่ายๆ ใช้ได้ไหมใช้ได้ ดีไหมก็ดีนะ ก็ดี ผิดอย่างเดียวก็คงเป็นเรื่องของมิลลิแอม แล้วก็สายที่ไม่ตรงกับค่าสี ถามว่าถ้าผมวิเคราะห์นะว่าทำไมสายมันถึงต้องเล็ก เพราะว่ามันไม่น่าจะพอกับสำหรับ แบตก้อนเล็กอะพอมันเล็กและสายไฟใหญ่อย่างนี้คงไม่น่าจะไหวกับการประกอบหรือการผลิตนะครับ ประมาณนี้ โอเค สวัสดีครับ